เป็นที่พักที่ลึกที่สุด มันก็เลยแบบ ดาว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 มีดาว สนุกนะ แอบสนุก สูงที่สุด เอาจริงๆนะ แค่เดินขึ้นลงเนี่ย ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> แล้วก็อาจจะหลงได้มากที่สุด นี่ค่ะทุกคนป้ายน้องน้องคือ จะให้ตรงหรือจะให้ย้อนกลับ สวัสดีน้อง ที่ภูแสนดาวรีสอร์ท ไปกันค่ะ ลองดู และตอนนี้เราก็กำลังขับรถกันไปที่ภูแสนดาวรีสอร์ทนะคะ เขาจะอยู่แบบสูงมากๆของเขาค้อนะทุกคน แต่ว่าทางไปเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดเช่นกัน สุดยอดนี่คือหมายถึงว่า พอทักเพจไปปุ๊บอะเขาก็จะให้คำแนะนำการเดินทางมาอย่างละเอียดบอกเลยนะว่าละเอียดมาก คือเราไม่สามารถปักหมุดที่ Google Map ไปที่รีสอร์ทเขาโดยตรงได้ เพราะมันจะหลง เขาก็เลยทำคลิปวิดีโอนะคะทุกคน คือเราสามารถเปิดคลิปวิดีโออันนั้นอะ แล้วขับตามได้เลย คือจริงจังมาก ใครที่เคยมาก่อนหน้านี้อาจจะ เคยผ่านว่าถนนไม่ดี แต่ตอนนี้ทางเพจบอกว่าถนนเขามีการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วตอนแรกเนี่ยให้เราปักหมุดมาที่ ภูน้ำทิพย์รีสอร์ท และหลังจากนั้นก็คือขับตาม คลิปวิดีโอของเขาหรือว่าคำแนะนำของเขา เป็นการขับรถ ไปรีสอร์ทที่ไม่สามารถใช้ GPS ได้ GPS อ่ะมันปักหมุดอ่ะคือถึงนะ แต่ว่า ทางที่ไปอ่ะมันไปไม่ได้ทุกคน ถ้าไปตามทางที่ GPS บอกอ่ะคือไม่ถึง เขาบอกว่า พอเห็นภูน้ำทิพย์แล้วเนี่ยให้ขับตรงไปแสดงว่าเรามาถูกทาง แล้วก็ยึดตามป้ายเป็นหลัก และนี่เราก็เจอภูน้ำทิพย์ เขาบอกว่าเจอภูน้ำทิพย์อยู่ซ้ายมือ ใช่ค่ะ ให้ตรงไป ให้ลูกค้าขับ รถตรงมาได้เลย ระหว่างทางจะมีป้ายบอกทางเรื่อยๆ แอบสนุกนะ เหมือนรถทิปอะที่แบบ ไปตามป้ายอะ โอ้ยอันนี้คือทางปัจจุบันนะคะพอมาช่วงกันยา66แล้วคือเขาบอกว่ารถกระบะรถ SUV รถเก๋งเอามาได้ แต่ที่เอามาไม่ได้คือรถตู้รถโหลดต่ำ หรือรถยาวๆรถบัสอะไรเงี้ยไม่ได้นะทุกคน ส่วนเราอะรถเก๋ง ที่ไม่ได้โหลดแต่รถมันต่ำ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าการลองดูครั้งนี้ รถเราจะลองไปด้วยกันไหม เจอป้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะคือป้ายภูแสนดาวของเรา ไป เลี้ยวซ้าย <laughs> ไปต่อโอ้โห หลุม เลือกหลุมเอานะทุกคนว่าอยากได้หลุมไหน นี่ค่ะทุกคนป้ายภูแสนดาว น้องคือจะให้ตรงหรือจะให้ย้อนกลับ <laughs> แซวน้องแล้วหนึ่งไปเราต้องไปทางนี้แหละ นี่คือถนนที่ทำแล้วใช่ไหม มันอาจจะทำแล้วนานแล้วหรือเปล่า <laughs> มันก็เลยแบบ เริ่มพังแล้วอ่ะ <laughs> จะเห็นน้องไหมนะ สวัสดีน้อง <laughs> แล้วเมื่อกี้คือเราก็ผ่านป้ายบอกทางอีกหนึ่งป้ายนะคะ เขาอาจจะหมายถึงตรงนี้ คือตรงเนี้ยลาดยางคือดีเลย ลาดยางแบบเต็มที่ดีมาก ไปค่ะอ๋อ ดีไม่ทันไรเจอหลุมซะแล้ว <laughs> แล้วคือถ้าเจอรถสวนทางก็คือแบบนี้ค่ะ <laughs> คือต้องเลือกแหละว่าใครจะขึ้นใครจะลง <laughs> ขอบคุณมากนะคะ <laughs> เวลาถึงป้ายทางเลือกทีไรอ่ะ คือแบบว่าขวาละเขาและซ้ายเป็นอาคีอย่างเงี้ย แล้วเราต้องไปทางไหน คิดว่าเราต้องตรงนี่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 สัญลักษณ์ดาวทุกคน ดาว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 มีดาว คือดาว คือภูแสนดาวแหละ เราคิดว่า <laughs> ใช่สัญลักษณ์ คือแบบว่าเหมือนเล่นเกมอ่ะทุกคน สนุกนะ แอบสนุก นี่ไง มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ยทุกคน เป็นดาวสีเหลืองแล้วก็เป็นลูกศรตรงไปอย่างเงี้ย คือภูแสนดาว มีความเซเลอร์มูนสูงมาก แบบเซเลอร์มูนบวกโคนันอะ ต้องคือเป็นนักสืบด้วยในระดับหนึ่ง <laughs> นี่จ้า ถึงแล้ว ภูแสนดาว อุ้ยดูหน้าน้องดิ เหมียวน่ารักมากเลย เราก็ถึงกันแล้วนะคะ ที่พักของเราชื่อว่าภูแสนดาวรีสอร์ทอยู่ลึกที่สุดแล้วแหละ ไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็อยู่ข้างบนแล้วด้วยจริงๆ <laughs> ที่นี่นะคะก็จะเป็นห้องพักสไตล์เหมือนแบบ เป็นโดมแบบนี้ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องพักของเรากันนะ เมื่อกี้เราไปเช็คอินแล้ว แล้วก็สั่งอาหารเย็นแล้ว อาหารเย็นสามารถทานได้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารเช้าเป็น 7 โมงถึง 9 โมง เมื่อกี้เดินเข้ามาก็คือเจอเจ้านายอยู่ 4 ตัวนะคะ ผู้ต้อนรับ แมว 3 หมา 1 เราเป็นทาส เฮ้ย น่ารักมากบอกเลย สงสัยไม่ได้ไปห้องแล้วแหละ โดนแมวตกอยู่ตรงนี้ ไปดูห้องกันก่อนไป ก็ต้องเดินลงบันไดแบบนี้นะคะ คือถ้าสมมุติว่าใครข้อเข่าเสื่อมก็อาจจะต้องแบบ นิดนึงแหละ <laughs> แต่คือดูดิ วิวมันดีมากทุกคน วิวแบบนี้ และถ้าโชคดีฝนตกเราก็จะได้เจอทะเลหมอก คือเดินเข้ามาก็จะเจอเตียงเลยจ้า ไป อันนี้เข้าห้องมาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเตียงนอนแบบนี้เลย มองออกไปก็จะเป็นวิวเขา ส่วนโซนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์วางไว้ให้เนาะ เป็นแก้ว เป็นกาแฟ เป็นน้ำเปล่า มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เปิดไฟได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เรายังไม่ได้เสียบการ์ดก็เลยไม่ได้เปิดไฟ แต่ถือว่าห้องน้ำดีมากอะทุกคน เฮ้ย เป็นอีกหนึ่งที่พักเลยที่ใครจะมาเนี่ยแนะนำ เพราะว่าห้องดีมากนะ ห้องน้ำดีถือว่ารอดแล้ว เพราะว่าเวลาเราไปพวกภูอะ มักมีปัญหากับห้องน้ำ เฮ้ย ถือว่าดีมาก เฮ้ เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยว จะมาถ่ายรูปให้ดู แล้วเราก็สั่งอาหารเย็นเอาไว้นะคะทุกคนก็จะขึ้นไปทานอาหารเย็นกัน อาหารเย็นที่นี่ก็เป็นอาหารตามสั่งนะคะ สามารถสั่งได้เลย จะทานอะไรก็ได้ เอาจริงๆนะ แค่เดินขึ้นลงเนี่ย ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> บอกเลยว่าอากาศดีมาก ดีเหลือเกิน มาค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งเขาเอาไว้นะคะทุกคนคือเร็วมาก เราบอกไว้6โมงก็คือ6โมงตรงเป๊ะจริงๆ <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูนะคะที่สามารถสั่งได้ เราสั่งเป็นไข่เจียวหมูสับนะคะ 3ชั้นทอดน้ำปลาที่เป็นเมนู signature เนาะ มีลาบหมู มียำวุ้นเส้น แล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นชุดน้ำพริกกะปิผักลวกนะคะทุกคน ราคาเนี่ยก็จะประมาณ100กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันเถอะ กับบรรยากาศที่ดีมาก แล้วตอนนี้ก็คืออากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะไปหาเสื้อมาใส่ก่อน <laughs> ไปกินข้าวกัน หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ไม่หิวเท่าไหร่หรอก <laughs> หมูสามชั้นเด้ง ร้อนๆคือดีมากเลยอ่ะเด้งกรึบ เมนูพวกยำลาบอะไรเงี้ยก็คือสั่งได้นะทุกคนแบบเผ็ดไม่เผ็ด อันนี้ก็คือขอเผ็ดน้อย ลาบคืออร่อย รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดี เปรี้ยวนำนิดหน่อยกลมกล่อมกำลังดีแต่ว่าเปรี้ยวนำนิดนึง สมกับความเป็นลาบ อันนี้ก็คือจะเป็นยำรวมมิตร แต่ว่าไม่ใช่ทะเลนะ เขาก็จะมีหมูสับ มีหมูยอ มีลูกชิ้นประมาณนี้ ใครที่พักที่นี่นะทุกคนก็คือถ้าอยากทานอะไรหรืออยากซื้ออะไรแนะนำให้ซื้อขึ้นมาเลย เพราะว่า เข้าออกลำบากเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลงอะไรเงี้ย อันนี้ยำวุ้นเส้น แซ่บใช้ได้ เพราะว่าคือแบบอาหารที่เขาให้มา ไม่ได้น้อยนะ ก็ถือว่าสมราคา ไปค่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย บรรยากาศดีมาก เฮ้ ข้าว อากาศดีจริงๆเลย ไม่อยากกลับเลยอะ และใครนะคะที่มีแผนจะมาเที่ยวเขาค้อเนาะก็สามารถมาพักกันได้นะคะที่ภูแสนดาวรีสอร์ทบอกเลยว่าดีมาก คือห้องพักเนี่ยสะดวกสบาย เตียงนุ่ม เครื่องทำน้ำอุ่นอุ่นจริง แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ และถ้าใครโชคดีก็จะได้เจอน้องทะเลหมอกมาถึงห้อง แต่ปอปอก็คงเดิมค่ะ โชคร้ายเหมือนเดิมไม่เคยเจอ และใครเป็นสายทาสเนี่ยก็จะมีน้องแมวนั่งต้อนรับอยู่4น้องนะคะ คือน่ารักมากๆ เราก็โดนตกกันไปเลย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ใน YouTube ที่ porporlongdo นะคะ แล้วเรามารอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าปอจะพาทุกคนไปลองดูที่ไหนลองดูอะไรนะ วันนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย ภูแสนดาว ที่ทะเลหมอกอยู่ตรงนู้น <laughs> ไปค่ะ กลับบ้าน เดินลงก็คือเหนื่อยแล้วอะ